นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
น่าเจริญพรคนมีโชคโอ้ว่ามันนัดไว้เนาะ เห็นพ่อว่าเขามาพ่อว่ามาแล้ววันนี้ว่ามันจอบลอยจนว่ามันจอบตัวนี้
พูดพระอาจารย์ครับมื้อนี้คิดหลายเติบอยู่เดะนี่ครับว่าจะเข้ามาหรือบ่เข้ามาดี
พระอาจารย์เพิ่งมาจากวัดผุนนี่ผุนนี่พระอาจารย์บริวัดที่มื้อนี้
ห้อยพระบาท
อืมไปร้อยพระบาทเพิ่นสิอันนี้โบสถ์ไหม
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดโบสถ์ไหมแต่ว่าเป็นโบสถ์เก่าหั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนเสาเปลี่ยนหยังใหม่หมดหั่นนะ
ครับ
นั่นน่ะ เสา เพิ่นเฮ็ดตะกี้มันน้อยแม่นบ่ล่ะ น้อยแล้วมันยามปริวาสมัน พระมันนั่นบ่ได้เข้าไปหมดพร้อมกันจังซี่นะ
โอ
มันได้อยู่ทางนอกพร้อมนี่นะ
้ คับแคบ
กับแคบมันน้อย
ก็คือ เข้าไปในโบสถ์บ่เบิด
อืมบัดนี้ก็เลยเฮ็ดสิเฮ็ดใหม่
อ๋อพระ
เป็น
พระอาจารย์สิไปเฮ็ดซอยเพิ่นบ่ครับ
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
มันเป็นเสาอัน เพิ่นสิเฮ็ดแล้วนี่เสาคือสิเพิ่นขยายออกห้าเมตรนะจากกันเก่าน่ะ จากเก่ามันสามเมตรแม่นบ่ ความกว้างของมันน่ะนะ
ห้อมกว้าง
จากกำแพงจากกำแพงแก้วน่ะ
ครับ
แต่ว่ากำแพงแก้วทั้งพุ่นน่ะมันนั่น สองมันนั่น ตีไว้ก็สิน้อยกว่าของเฮาอะนะ
โอ้น้อยก็น้อยก็โบสถ์หลังอยู่วัดเฮานี่บ่ครับ
อืม
โอ้ย
น้อยอีหลี
เอ้าพระอาจารย์วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทนี่นะ
รอยพระพุทธบาทเออ
ที่ที่ที่มีอัน
ห้อยพระพุทธห้อยนั่นน่ะห้อยพระบาท
ที่มีห้อยห้อยพระพุทธบาทเนี่ยนะ
อืมนั่นน่ะ
อ๋อ โอ้ยผม
เพิ่นสิขยายเพิ่นเฮ็ดใหญ่หั่นนะ
อุ้ยโบสถ์หลังนี้ถ้าโดนหน่อยดิครับอาจารย์
โดนแล้วสร้างพศอะไรห้าสิบปีนะโบสถ์หลังนี่นะ
ครับ
เฮ็ดพร้อมอาจารย์เกิดพอดี
อืม
พศสิบเจ็ด
ครับ
เพิ่นเฮ็ดนะ
พศสิบเจ็ด
อืม
โอ
นั่นน่ะ
้
แล้วนี่เพิ่น เพิ่นบ่ได้เพิ่นเพิ่นสิแค่บูรณะบ่ได้ว่าสิเฮ็ดอันสร้างใหม่บ่ได้
ครับ
คือหนึ่งคือสิเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนเสาขยายออกนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าองค์เก่าองค์นี้นี่องค์นั่นอยู่ในหันคือเก่า
ครับ
นะ
อ่าพระประธาน
เออ
ก็คือคือบ่ได้เอาขยับออกแต่ว่าสิสิเอ้าเราสิบ่ได้ทุบ
บ่ ออกหมดทั้งข้าง ทุบออกหมด
อืม
นะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดโล่งนี่ เพิ่นเฮ็ดสูงนะตะกี้มันต่ำมันบ่
ครับ
เพิ่นเฮ็ดสูงสูงสูงกันไปสั้นนั่นนี่
เฮ็ดโล่ง
ทั้งใต้มันสิเป็นโล่งนะ ก็เห็นอยู่ตัว
ผมบ่เคยเข้าไปในโบสถ์จักเทื่อ
เพิ่นสิยกพี่พี่เพิ่นสิยกคือจังกันกำแพงแก้วเพิ่นสิเฮ็ดเพียงกำแพงแก้วเพียงกันนี่
ครับ
ทั้งใต้ทั้งใต้กำแพงแก้วที่เป็นโล่งบัดนี้
ครับ
เพิ่นสิเอาแผ่นนั้นอันนั้นเพิ่นสิเอาแผ่นนั้น เห็นก็ คันคอนกรีตน่ะไปวาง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 นะ
อืม
แล้วทั้งใต้จะเป็นโล่งบัดทั้งเทิงมันสิทั้งเทิงบัดโบสถ์ที่ทั้งเทิงนะ
ครับ
โอ้สีงาม เพราะว่า จองเสา อันโยมเพิ่นจองเสานำมันเพิ่นจองแล้วเสากลางได้เสากลาง
จองเสา
อืม
เสากลาง
อืมสี่หมื่นห้า
โอ้ โอ้ย ผมก็อยากเฮ็ดนำแท้น้อบาดนี้
เอาเสาหนึ่งมันก็เพิ่นที่ทั้งคิดค่าสร้างกันยังใส่กันแล้วก็ได้ตีไปจังซี่นะ
เสาต้นหนึ่งสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า อืมเสานอกสองหมื่นห้าอันนี้เสากลางนี่นี่
อ๋อ เสากลางมีจักต้นครับอาจารย์
เสากลางมีสิบต้น
เสากลางมีสิบต้น
อืม
พระอาจารย์ไปเหมาเสา พระอาจารย์ไปเอาจองเสาหนึ่ง
สองเสาหนึ่ง
อ่า
สี่หมื่นห้า
โยม เอฟ ซี ทางกทม
อืมกทม
กับ ต้นหนึ่ง
อันนี้แหละต้นเดียวกันนี่แหละ
โอ้ ต้นเดียวกัน
อืมพระอาจารย์ก็รอก็ไม่โชคนำอยู่กันอยากเฮ็ดเพราะว่าอันโยมเพิ่นว่าคนนั้นน่ะโยมอยู่กรุงเทพเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดโบสถ์จักเที่ยนะ
ผมก็บ่
เฮ็ดแต่แนวอื่นจังซี่นะเฮ็ดบุญน่ะเฮ็ดสร้างแต่แนวอื่นจังซี่นะ
เดี๋ยว ผมบ่
บ่ได้สร้างโบสถ์นะ
อ๋อ ผมเคยสร้างอยู่ เคยไปทำบุญสร้างนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้จองเป็นเสา
อันนี้อันนี้เพิ่นลงเพิ่นผู้เดียวนี่
ครับ
ที่หมื่นห้า
อันนั้นเฮ็ดอิหยังน้อน่ะ ผมเฮ็ดอยู่ชลบุรี หน้าต่างรึอิหยังสักอย่างนี่ครับอาจารย์ แต่ว่าห้าพัน อ่า เป็นอัน เป็น เพิ่นสิบอกไว้เลยว่า เออ ถ้าผู้นี้จองหน้าต่างนี่บานละเท่านั้นเท่านี้ จองเสาเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าตอนผมไปเพิ่นเฮ็ดอันนี้หมดแล้ว เหลือแต่บานหน้าต่าง
ก็ที่เพิ่นจองเสาหนึ่งมันแข็งแกร่งแข็งแรง
เสาเอก
เออเพราะว่าคนเฮามันต้องแข็งแรงแข็งแกร่งพร้อมมันสิบ่เฮาต้องเป็นที่ยืดยึดยันนั่นเองนะ
เสากลาง ครับ โอ้เฮ็ดจั่งใดน้อสิมีโชคมี
อันนี้ก็บ่ได้ว่า
ลาภ ได้เฮ็ด
ให้จองผู้เดียวนี่ก็มีร่วมรวบรวบร่วมกันก็ได้จังซี่นะ
อืม
บ่แม่นว่าจะจองผู้เดียวกันนั้นผู้ใดมีอันนี้แน่ก็จองผู้เดียวได้จังซี่นะ
อู้ แต่ว่าพระอาจารย์ผมบอก เว้าก็เว้าอีหลีเดะ ตั้งแต่เคยเฮ็ดมาเนาะ เทื่อหนึ่งไปเฮ็ดอยู่ อ่า ชลบุรีอยู่แถวแถวเขาวัดเขาพระครู เขาพระครูบ่น้อตอนนั้น เพิ่นเฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรม
อืม
อยู่ตีนเขาเลยเฮ็ดขึ้นไป ผมก็เลยไปจองนำเพิ่นหมื่นหนึ่ง ก็ ก็บ่ถึงกับเป็นเสาดอก แต่ว่าก็คือสมทบเพิ่นไปเนาะ งวดต่อ ต่อมาแหมพระอาจารย์ครับ ทำบุญไปหมื่นหนึ่ง
ได้มาหลายกว่านั้นกากากลับ
แสน
นั่นเห็นไหมนั่นน่ะ
<laughs> มื้อนั้นไปเฮ็ดห้าพันครับ ก็ได้กลับคืนมาตลอดตลอดนะครับอาจารย์แปลกคือกัน
มันโชคมันโชค
แปลกแปลก อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
อืม
เทื่อหนึ่งผมไปทำบุญกับปู่สม ห้าพัน
นี่แหละปูน่ะมาเฮ็ดน่ะปูน่ะมาอันไหนมาขอมาหยังมาคะนี่นะ
อ๋อ ปู่สมเป็น เป็นหมายว่าเป็นพระองค์ประธานใหญ่
อืมนี่แหละปูน่ะมาเฮ็ดในมือนี่นะ
อืม ให้ว่าตอน
บัดนี้สิเว้าให้ฟังพร้อมมันเฮ็ดแล้วเพิ่นจุดธูปนะ
ครับ
มันจุดธูปไว้
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์ครับ
บ่เอาเว้าตัวนี้กันบ่
ก่อนก่อนก่อนสิเข้ามานี่
อืม
พระอาจารย์บอกว่าเด็ดเด็ดเด็ดนี่ คือเมื่อวานนี่สรุปว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วดิ
เออก็คงท้ายแล้วของเฮาน่ะ
ครับแล้ววันนี้มื้อนี้นี่ถ้าบ่ได้ยินพระอาจารย์ว่าเด็ดนี่ผมบ่มานี่ผมก็ย้าน เอฟ ซี เพิ่นว่าคือลงดูแถคนมีโชคย้านย้านเพิ่น
อืม
ย้านเพิ่นเปิดไหมครับย้านเพิ่นเบื่อหน่าย
บ่ อันนี้ที่ว่าให้ฟังอันเลขอันนั้นของอันอยู่วัดเฮาน่ะมันก็เรียบร้อยแล้วล่ะอยู่หั่นน่ะ
<laughs> อ๋ออันนี้สรุปแล้ว
เออ
อ๋ออันนี้คือที่ไปมื้อนี้ไปได้ที่เด็ดมา
เออที่ เออสิเว้าให้ฟังซั่นดอก
เอาเอาโอเคครับผม
ไปว่าเพิ่นจุดธูปแม่นบ่
ไผจุดครับปู่บ่
ปู่ปู่
ปู่สม
อืม หรือไผก็สร้างจุดก็สร้างผู้ใดก็จุดแต่ว่าในนามเพิ่น นะ
อ๋อในนามเพิ่นให้ว่าเพิ่นเป็นประธาน
เพิ่นประธานไงเพราะว่าเพิ่นเข้าในโบสถ์เด้
ครับ ครับ
เขาในโบสถ์แล้วเพิ่นไปอธิษฐานในโบสถ์ มันแห่งดีต้องบ่ต้องให้เพิ่นจุดนะ
ครับ
ให้ให้พระอีกผู้นึงจุดเพิ่นเข้าไปในโบสถ์อธิษฐานพอดีเพิ่นเข้าไปในโบสถ์ผู้นี้สิจุด อธิษฐานเพิ่นก็ โอ้งามซั่นดอก เพิ่นอธิษฐานโดนนั่งโดนโดนนี่เพิ่น
นั่งอธิษฐานจิต
เออ เห็นเลขสองตัวแล้วเพิ่นนั่งท่านเพิ่นได้ออกมานะ
จุดธูป
อืม
เลขเลขธูปที่จุดอยู่ข้างนอกนั่น
อืม เห็นสองตัวแล้ว แต่ว่าสิว่าสิว่ามันคือว่ามันนี่เงี้ยจังได๋ซั่นดอก ตัวแรกมันเป็นศูนย์บ่
ครับ
ศูนย์สาม สองนี่เห็นเลขเครื่องนึงแล้ว เลขสองว่ามันสองครั้งแล้วเลขตัวที่สามน่ะ
ครับ
พอดีได้เครื่องนึงปูปูยางออกมาปั๊บ
ปูย่างออกมาจากในโบสถ์
ยางอยู่ในโบสถ์มาปั๊บปูมาจับอันดอกดาวเรืองที่เขาแก่ไว้น่ะ
ครับ
โปรยให้ญาติโยมนั่นน่ะสองเสียไหม นี่บ่ บ่เห็นสองเห็นสองเห็นสามเห็นศูนย์สามตัวเดียว ตาเขาทุกนึงนี่มันติดจ้องว่าสิ สิศูนย์สามสองนั่นนะ เข้าใจบ่อันเว้าอยู่
เข้าใจอยู่ครับ
อืม
ธูปที่จุดอยู่หันเลขศูนย์โพแล้ว
เออ
เลขสามโพแล้วเลขสองโพได้ครึ่งเดียว
อืม เออ
บัดนี้ปูย่างออกมาพอดี
อืม
ก็เลยมากำดอกดาวเรืองแล้วก็หว่านโปรยให้ญาติโยม
อ่า
ให้ว่าประมาณว่าปู่อธิษฐานแล้วแล้ว
ล่ม คันสิว่าล่มพัดมันต้องพัดเหมือดมันจะว่าจะนิ่งเหมือดมันก็ต้องเหมือดมันสินะ
ครับ
เป็นหยังคือเสียตัวเดียวซั่นนี่
ให้ว่าพอปู่โปรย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  โปรยดอกดาวเรืองไปฟึบ
พอดีผู้ป่วยดอกเราเรื่องพระอาจารย์นั่งพระอาจารย์เบิ่งธูปอยู่นี่นะ
ครับ เลขสองหายกระเด็นหนีไปเลย
เลขสองนี้เลย จนว่าให้ญาติโยมฟังมันจะศูนย์สามแล้วว่าซั่นดอกสองจะเสียไปไสว่าซั่นปู่พอดีปู่มาป่วยดอกไม้ว่าซั่น
โอ้คือบอกให้เงินแท้ครับอาจารย์บัดนี้
มันบ่มีกันพูดขนาดผู้อื่นมาว่าฟังบ่เสียดอก
อันนี้คือเห็นด้วยตาตัวเอง
อันนี้เป็นผู้เบิ่งผู้โชคพื้นที่นะ
<laughs> โอ้คือพระอาจารย์นี่ไปนั่งจ้องอย่างเดียวเลยบอกครับ
เออบ่เบิ่งให้ญาติโยมเพิ่นเพิ่นว่าอาจารย์เบิ่งให้เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาใกล้นะ
<laughs> โอ้ โอ้แสดงว่าคนหลายที่นี่ครับอาจารย์
หลายเติบอยู่กับเฮ็ดน้อยๆบ่บ่ได้อันนั้นนี่นี่นะแค่บอกกล่าวพุ่มอยู่นั่น
ครับ
ก็ได้เบิ่งให้เพิ่นนั่นน่ะโอ้ยบัดจนได้บอกกับปู่นี่ปู่เลขสองเสียนี่ว่าซั่น
ครับ <laughs>
ว่ากับพวกว่าครูบาอาจารย์เนี่ยคือกัน
ครับ
โอ้ยสองมันตัวงามเราซัดความซัดก็ซัดก็ศูนย์ซัดก็สามเนาะได้เครื่องนึงน่ะ
อืม
อย่างว่าพอดีปูย่างมาจากบทกรรมบทตรงนี้ว่าน่ะโอ้ยไปออดรอด
เลขสองปิวจะไปทางไหน
อืม
เหลือแต่ศูนย์กับสาม
เดี๋ยวตัวศูนย์สามศูนย์ศูนย์เป็นตัวแรกนะมันจะเรียกมากเลย
ครับ อ้าวศูนย์เอาอาจารย์ศูนย์สามกับ
ก็จังว่ามันคือมันอันกับมือว่านนี่แต่สนอก
ไข่ ไข่สามกองนั่นนี่ครับอาจารย์
เออ งงยังมางงหันตัว
เอานั่นนี่ผมผมตีเป็นสามศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ได้ครับน่ะ
เออ ก็ได้ว่าให้พระอาจารย์ผู้หันฟังว่าไม่ว่าซั่นขั้นสองนี่นะมันเหลือศูนย์สามตัวเดียวเท่านั้นมันก็คือคือกันกับอยู่วัดผมแต่เมื่อวานผมก็เว้าเว้าให้คนมีโชคฟังว่าเขาไข่ได้ที่มันเหลือน่ะเอามาเฮ็ดเป็นรูปรูปเลขศูนย์หมดทั้งสามนี่เป็นสามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าผมว่าผมบ่ตีหรอกผมบ่ได้เอาหรอกเลขนะว่าซั่นหรอกผมไม่ว่าผมว่ามันคือแปลกๆผมฝันเนี่ยว่าซั่นหรอกแต่คนมีโชคบ่ตีแล้วสามศูนย์ว่าซั่น
พระอาจารย์ครับมื้อวานนี่ผมบ่ทันได้เขียนสามศูนย์ลงไปดิครับ
พระอาจารย์บ่เอาเนาะก็บ่ได้ว่าอันนี้เนาะแต่ยังว่าบ่เอาก็ยังว่าอันนั้นคือบ่ฟังมันฝันแปลกๆซื่อ
อืม
แต่ว่าเลขน่ะมันก็ตัวเก่าของอันนั้นเข้าใจบ่อันนี้ก็คือบ่ให้ฟังแต่ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญด้วยสไดสนอก
ครับ ครับ
ก็คือจังเมื่อได้ศูนย์หกไปสถานปฏิบัติธรรมที่ไปเพิ่นม่วนไปน่ะ
โอ้ที่ว่าจุดประทัดสองหมื่นดอก
เออมาไปคือได้มาตรงกับของเฮาอีกซั่นนี่
สองหมื่นนัด อื
บัดนี้เฮาเฮ็ดอยู่นี่ไปพระบาทอีกบัดก็ไปยังคือมันตรงกันอีกซั่นนี่ก็ยังว่าแปลกๆตรงกันสองตัวนี่ดิศูนย์หกกับศูนย์สาม
ม ครับ พระอาจารย์ครับถ้าจะเว้าอย่างหนึ่งเด้อปู่บอกว่าให้นิมนต์พระอาจารย์ลงไปเอาไข่อยู่ข้างล่าง
อืม
บาดนี้ให้ให้ถวายแค่หกหกหน่วยหกฟองอันนั้นคือคืนแรกบาดนี้พอคืนที่สองมาต่อกันในฝันพระอาจารย์ย่างไปลานวัดไข่กองอยู่สามกองกองเรียงเป็นเลขศูนย์สามโต
เฮ็ดวงลี่
เป็นวงลี่คือไข่เลยล่ะ
เอาไข่ละเฮ็ดนั่น
เนาะครับเนาะ เอาไข่เฮ็ดเป็นรูปไข่สามวงมันสิหกสามศูนย์สิบ่ครับอาจารย์
จักอันนี้ว่าจำว่าอันนี้ยังว่าอันนี้คือบอกให้ฟังนี่ซื่อดิมันแปลกๆมันมันเป็นคือมันตามกันส้มส้มกันแท้ซื่อ
ครับ
แต่ว่าของพระอาจารย์มันก็ศูนย์หกกับตัวนั้นแหละกับของคนนั้นมีแต่นั้นน่ะจริงนะอันนี้คือว่าให้ฟังมันมันแปลกมันเหตุบังเอิญด้วยสไดสันว่า
ครับ พระอาจารย์คิดว่าสิเป็นไปได้บ่ครับคือฝันแรกนี่บ่ทันได้จบปู่บอกว่าให้ถวายหกฟองหกหน่วยพ่อ
อืม
บาดนี้อาจสิจบอยู่ที่หกเอาไข่กับศูนย์พอขึ้นต่อมา หกกับศูนย์มาแล้ว บาดนี้สามศูนย์สิบ่เอามาจับใส่กันซะบ่เนาะบาดนี้
ก็แล้วแต่นั่นเนาะแล้วแต่ว่าสิจับใส่กันอันนี้คือเว้าฟังซื่อๆนะ
<laughs>
มันมันมันบังเอิญมาสองเที่ยแล้วจังซี่นะ
ครับ
ไปงานใดก็เป็นจังซี่จังซี่นะ
ครับ มาคือมาท่มกันแท้
ตะกี้ไปบ่เป็นจังซี่จักเที่ยนะมันไปจุดก็บ่เห็นว่าจังซี่
ครับ
ไปจุดก็บ่ในจังซี่นะ
คือประจวบเหมาะ
มันก็ประจวบเหมาะแต่สองเที่ยแล้วซั่นดอก
ครับ
อันแรกคือศูนย์หกซั่นดอก
ครับ อันที่สองคือสามศูนย์ศูนย์สาม
อัน เอออันที่สองคือศูนย์สามตัวพระอาจารย์ว่านะ
ครับ
แต่อันนี้บอกให้ฟังนี่นี่บอกให้ฟัง
บอกให้ฟังซื่อๆบ่ครับ
บอกให้ฟังซื่อก็แล้วแต่ไผสิไปจังใดก็แล้วแต่อันนี้คือพระอาจารย์บอกให้ฟังเพราะว่ามัน
อื ม
ด้วยเหตุบังเอิญหรือจังใดจังใดจังดอกคือ เพราะว่ายังมื้อแลงปั๊บจังซี่แม่นบ่
ครับ
ยามมื้อเช้าก็ไปจังอันนี้จังได้ศูนย์หกได้แล้วยามมื้อแลงฝันแล้วจังซี่เลยไปพุ่นกันยามมื้อเช้าก็เพิ่นก็ท่วงอีกแล้วเอาศูนย์หกก็ได้เพิ่นเบิ่งกันน่ะเอา
ครับ มาตรงกัน
ก็ตั้งใจว่าสิเว้าคนมีโชคฟังน่ะมื้อคือเอิ้นคนมีโชคเข้ามาน่ะมื้อได้ศูนย์หก
ครับ
บัดนี้มานี่อีกมื้อนี่มื้อนั้นน่ะ เมื่อว่าเพราะว่าว่าศูนย์สามมื้อวานนี่โอ้ว่าเดี๋ยวคนมีโชคว่าเรื่องศูนย์สามสามศูนย์น่ะ
ครับ แม่นครับ
พระอาจารย์ก็เลยไปงานอีกมื้อนี่
มื้อนี้ก็เลยไปงาน
ไปก็ไปโตนี้อีกนี่ฮะเนี่ยเอา ที่จริงมันจะเป็นศูนย์สามสองหั่นนะ
ไอ้เรื่องที่เลขธูปเป็นศูนย์สามนี่บ่แปลกปานใด
อืม
มันแปลกตรงที่ว่าเลขสองเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาเคิงโตแล้ว
เครื่องโตแล้ว
บัดนี้
พอดี
โผล่ขึ้นมาเคิงโตเพราะปู่ออกจากโบสถ์มา
พอดีผู้ออกจากโบสถ์ กำ
บัดนี้
ดอกไม้
กำดอก
ไม้ว่านให้ญาติโยมญาติโยมเพิ่นนั่งอยู่ห่างนะก็เลยโปรยดอกไม้
ครับ ครับ
นี่
พอธูปใหม่ปึ๊บลงมา ไอ้ที่สิเป็นเลขสองนี่ลึบไปเลย
อืม
ลบไปเลย
อืม
จางหายไปเลย
อืม
เหลือแค่
บ่จางหายบ่เห็นเลยนะ
ครับ บ่เห็นไง บ่เห็นห้อย
อืม
ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ เหลือแต่ศูนย์กับสาม นี่ครับ มันแปลกตรงนี้ นะครับ แปลกสองอย่าง
อืม
แปลกในความฝันของพระอาจารย์ที่เอาไข่มาเลี้ยงเป็นรูปไข่
อืม เพราะว่าบ่เคยเห็นน่ะบ่เคย
ครับ อันนี้ก็ถือว่าแปลกแล้วนี่ความฝันนี่ เอาไข่มาเลี้ยงเป็นรูปไข่
นี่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 พระอาจารย์สิเบิ่งตอนนี้ละ
อ๋อ พระอาจารย์ถ่ายรูปไปอยู่บ่ครับ
นี่นี่ตอนเพิ่นว่านตอนนี้ละนี่ธูปนี่
อื ม
นี่ธูปนี่
ครับ
แต่ว่าได้ถ่ายได้เห็นเลขหรอกแต่ว่าถ่ายเพิ่นไว้นะ บ่เห็นหรอกมันว่าโอ้ยว่าซั่นดอก
ธูปอยู่ไสเนาะครับอาจารย์
บ่ได้ถ่ายบ่ได้ไปยากนำธูปปานนั้นก็ยังว่า
โอ้ โอ้ บ่ได้ถ่ายรูปธูป
อืม
ถ่ายแต่รูปตอนปู่เพิ่นหว่านดอกไม้
อืม
ครับ
ซั่นนี่จึงว่าแปลก
เออแปลกแปลกมากๆ เอาไข่มาเรียงเป็นรูปไข่สามวง
อืม
อันนี้ก็แปลกแล้ว ไปมื้อนี้ เลขสองโผล่มาเคิงตัวแล้วก็หายไปเหลือแต่ศูนย์กับสาม
นี่ตอนนี้ตอนนี้แหละ ตอนเพิ่นลงมาบ้านนี่แหละ
ครับ
ก็เลยบอกญาติโยมว่าสองเสียวเด้อว่าซั่นจักสองแล่นไปไสว่าซั่น
<laughs>
เอามันเดี๋ยวอะไรว่าอาจารย์ซั่นเดี๋ยวจะศูนย์สามว่าซั่นบอกเพิ่น เพราะนั้นว่าว่ามันคือเอ้าว่าซั่นดอกลักษณะมันแปลกๆว่าซั่นดอก
โอ้มันปู่ใหญ่สิให้โชคบ่น้อ
หาจังได๋เพิ่นก็หาให้ไปแล้วแต่ว่ามาฆ่ากันนี่ มันมาตามสองตัวนี่ล่ะ
ครับ
ก็แปลกอยู่ว่าซั่นดอก
แต่ นี่บ่ครับที่พระอาจารย์บอกว่าเด็ดๆสิเข้ามาบ่
อืมที่ว่าสู่ฟังซื้อบ่ได้ว่าสิลงนี่คนไปโชคก็ไปตั้งพอดีนี่
โอ้
มาตั้งรถมันยังก็มาเพราะว่าก็มาตั้งรถเลย
<laughs> โอ้ถือว่าบ่ย้าน เอฟ ซี ให้ดอกครับคลิปนี้ ลงสู่มือกะ คลิปนี้นี่ถือว่าน่าฟัง ผมว่าเป็นอีหยังที่แปลก แปลกเอามากๆนะครับ ถ้าว่าพระอาจารย์บ่เว้าสู่ฟัง จากปากพระอาจารย์นี่ผมก็สิบ่เชื่อดอกว่าพอปู่โยนดอกไม้โปรยดอกไม้เสร็จปุ๊บเลขสองหายนี่
อันนี้ก็เป็นกับตากับบ่เสียหรอกนี่
ถ้าบ่เห็นกับตาก็บ่เชื่อคือกัน
เพราะว่าบ่คนบ่คนบ่บ่เสียไผง่ายๆนะ
อืม
อันนี้เห็นเห็นกับนั่นสิเพราะว่าเป็นคนนั่นก็ยืนอยู่หันเนาะยืนอยู่บ่อนพิธีเนาะเพิ่นก็ญาติเพิ่นมาถามว่าอาจารย์ได้เห็นตัวใดแน่ตัวใดแน่ตัวใดแน่เพิ่นก็ถามมันบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เบิ่งธูปให้เพิ่น นะ โอ้โหว่าซั่นเนาะ
<laughs>
มันก็งงว่าซั่นเนาะ
เอา จังไดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ
อันนี้คือเว้าสู่ฟังซื่อๆดอก
ครับเว้าสู่ฟัง
มันเป็นจังลักษณะมันคือเป็นจังซี่ซื่อๆซั่นน่ะว่าซั่น
นะครับ คือ ปู่เพิ่นไป ทำพิธีที่ว่าจะสร้างโบสถ์บูรณะว่ามันจะสร้างจะบูรณะโบสถ์เก่าโบสถ์เก่าอยู่วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทโบสถ์นี้สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
พ่อมาการพ่อมาจารย์เกิด
ครับปีเดียวกับที่พระอาจารย์เกิด นะครับหลังจากนั้น ผ่านมาอีก สี่ปี
ห้าสิบปี
ผ่านมาสี่ปีก่อนตัวครับอาจารย์
อืม
ผ่านมาสี่ปีคนมีโชคก็เกิด
เนาะ โอ้
<laughs> เอาไงคนมีโชคมีส่วนน้ำเนี้ยเห็นว่าก็ได้
บ่เอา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 ตามสบาย
<laughs> นะครับ พอหลังจากนั้นผ่านมาอีกห้าสิบปี นะครับเพิ่นก็จะบูรณะโบสถ์เพราะว่ามันคับแคบ นะครับโอ้ยมีโชคมีลาภพอได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นนะ
นี่นะโบสถ์ให้เพิ่นเบิ่งในโบสถ์เก่านะ
โอ้ยอันน้อยๆอีหลีตัวนี้ครับอาจารย์
น้อยมันน้อยนะ
โบสถ์น้อยอีหลีครับนี่ครับเป็นโบสถ์เก่านะครับสร้างเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะครับ
ปู่โชติ
อ๋อปู่โชติ
ปู่โชติปู่สม
ตอนสร้างกับปู่สมมันก็ได้มาสร้างมา
ปู่เอาปู่สมสารนะครับนี่
อ๋อปู่บ่ครับ
นี่ อ่า นี่
ตอนนั้นปู่โชติเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่หั่นปู่โชติก็คือศิษย์เอกหลวงปู่พิบูล
อ่า
นะครับแล้วปู่สมเพิ่นก็เป็นศิษย์ปู่โชติ
เพิ่นเป็นคนสร้าง
ครับ
เพิ่นเป็นคนสิลือ บูรณะใหม่
ครับ
ปู่สม
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นแปดสิบหกแล้ว
แปดสิบหก
อายุปู่น่ะ เฒ่าเพิ่นตาบ่ค่อยดีแล้วซุมื้อนี้นะ
ครับ
นั่นน่ะ
จังว่าเข้าไปหาเพิ่นยามใดเพิ่นก็ว่าเอ้ามาอยู่บ้านแต่ยามใด
นั่งแต่เพิ่นถามว่าไผนี่คุณแล้วเพิ่นบ่เคยเห็น
เพราะเพิ่นเพิ่นจำผมได้อยู่เพิ่น
ครับ
เพิ่นก็มีแต่ถามว่าอั่นบ่ได้อยู่ชลบุรีแล้วบ่เพิ่นเคยไปบ้านผมอยู่ชลบุรีเทื่อหนึ่งตอนนั้นน่ะ
ตอนเมื่อเพิ่นไปนะ
ครับตอนที่มนต์เพิ่นลงไปชลบุรี
ขึ้นบ้านใหม่นะ อาจารย์รู้จักหมด
แม่นครับตอนที่ซื้อบ้านใหม่ช่วงนั้น
อาจารย์รู้จักหมดนั่นน่ะ
<laughs> เอ้าบู๊ยขนาด
อันนี้คือว่าวันเว้าคล้ายๆเครียดก่อนหวยจะออกพรุ่งนี้
<laughs> แต่ว่า
เว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวกันไป
แปลก
เว้าหยอกอย่าไปซีเรียสหลาย
ครับ
นะ
อาจารย์ตอนนี้คือ ตัวใดตัวใดก็อั้นก็ปิดหมดจนจนบ่อยากซื้อแล้วครับตอนนี้
แต่มันอ่านดีๆก็เห็นว่าสามศูนย์สามตัว ศูนย์ศูนย์ศูนย์โลด
อืม <laughs> กับสามศูนย์เนาะครับอาจารย์เนาะ
ก็แล้วแต่แต่ว่าอาจารย์บอกให้ซื้อศูนย์ศูนย์ศูนย์โลด
แล้วหนึ่งเจ็ดนี่คือบ่ครับอาจารย์
ถ้าเกิดบ่ได้ไปออกน้ำเขาก็บ่ฮู้
เอา
ถ้าเบิ้ลก็สิเบิ้ลตัวนี้แหละที่ศูนย์ศูนย์นี่แหละก็มันเบิ้ลวะ
ถ้าเบิ้ลบ่ครับ
มันถ้าเบิ้ลสามตัวก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่แหละ
ครับแม่น
อันนี้คือโอ้แม่นอันนี้คือเว่าอันนั้นอันนี้เว่าเว่าคลายเครียดเข้าเครียดก่อนหวยออก
ครับผม
อืมอย่าไปซีเรียสหลาย
ครับ
พระอาจารย์ได้มาแบบใดพระอาจารย์เห็นแบบใดมากก็มาเว้าสู่ฟังซั่นน่ะ
ครับผม
งงๆก็ได้แปลกๆก็ได้มาเว้าสู่ คนมีโชคสู่ เอฟ ซี คนมีโชคฟังหั่นนะ
ครับ
เป็นจังไดซั่นดอกมันคือสิมาบังเอิญด้วยบังเอิญแท้ซั่นดอก นะเอ้าจังซั่นล่ะมีซ้ำนี้ละ
เอา ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับ
เอาสาธุสาธุ